สวัสดีครับ ทีนี้ก็มาถึงตอนแนะนำเรียนรู้ดูเส้นวาสนา ตอนวาสนาการงานไม่สูงหน้าที่การงานไม่เด่นนะครับ กับมือตัวอย่างที่ยกมาให้ดูนี้ ก็รับราชการนะครับ รับราชการกินเงินเดือนเนี่ยมือหลักๆที่เราต้องใช้ดูก็คือต้องจับไปที่มือขวาก่อนนะครับ เนี่ยอย่างมือนี้ ตำแหน่งที่อยู่ณปัจจุบันก็คือ เป็นแค่สิบโทนะ ถือว่าเล็กมากตำแหน่งนี้กับอายุที่ไปแล้วถึงสี่สิบเข้าไปแล้ว ปาเข้าไปสี่สิบกว่าเข้าไปแล้ว จะมาแนะนำให้ดูว่าทำไมถึง ตำแหน่งไม่สูงหน้าที่การงานไม่เด่นมีอะไรเป็นตัวชี้นำชี้วัด นะครับ เมื่อดูจาก เนินในมือทุกเนินนะครับ ก็ถือว่ามือสวยอยู่ กลม อีกอย่างหนึ่งก็คือสีสันต่างๆก็มีเลือดฝาดดีอยู่ คือตัว ตัววาสนาตัวเส้นวาสนา จากเนินจันทร์เนี่ย ในมือนี้นี่ไม่มีนะไม่มีเลย มีอยู่เส้นวาสนานะเนี่ยตัวเส้นวาสนาหลัก มาอยู่ตรงนี้ เนี่ยคือเส้นวาสนาซึ่งมัน สั้น คุณภาพของเส้นที่มันสั้นนี่ก็คือ เมื่อเทียบกับเส้นที่ยาวแล้วมันไม่ดีเท่ากับเส้นที่ยาวนะ และ การที่ว่าจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดีประสบความสำเร็จได้เร็วเนี่ยมันจะต้องได้เส้นวาสนาจากเนินจันทร์ขึ้นมาช่วยด้วย เพราะว่าเส้นวาสนาจากเนินจันทร์เนี่ย เรียกว่าเส้นวาสนาอุปถัมภ์ถ้ายาว ลักษณะแบบนี้ เนี่ย คือผู้ใหญ่รักอุปถัมภ์เมตตา ได้อะไรก็ได้มาไม่ยาก ถ้ามีลูกน้องบริวารก็ลูกน้องรักใคร่นะเชื่อฟัง แต่ในมือนี้ไม่มี นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ขาดขาดไปแล้ว สิ่งที่จะได้มาง่ายนี่ไม่มีแล้ว แต่ถึงว่าถ้าไม่มีเส้นวาสนาจากเนินจันทร์ แต่ถ้ามีเส้นวาสนาจากตัวนี้ขึ้นมาอย่างนี้ ก็ก็ยังดีก็ยังได้แต่ว่าในที่นี้มันไม่มี นะมันไม่มีมันก็เลยเสียเป็นหนึ่งอย่างแล้ว อย่างที่สอง สิ่งที่ขาดก็คือเส้นอาทิตย์ที่ยาวมีอยู่แต่เส้นอาทิตย์สั้นมาอยู่แค่นี้ ยาวดีกว่าสั้นเส้นตั้งดีกว่าเส้นนอนนะ คือหลัก ในการ ที่จะดูลายมือเกี่ยวกับเส้น เมื่อเส้นมันสั้นก็คือวาสนาบารมีเนี่ยมันก็เลยน้อยไปหน่อย เพราะว่าเนินอาทิตย์มันก็คือเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จเด่นดังการนับหน้าถือตาได้รับการยอมรับ จากสังคมจากผู้ใหญ่จาก คนที่อื่นที่จะมองมาสู่เจ้าของมือ แต่มือนี้มีเส้นมันสั้นเนี่ยมันก็เลย ความโดดเด่นตรงนี้ก็ถูกบั่นทอนลงไปแล้วสองอย่างแล้วนะ ตัวที่สาม เนินพฤหัสเส้นไม่มีไม่มีเส้นตัวที่อยู่ในเนินพฤหัสไม่ว่าจะเป็นเส้นลักษณะอย่างนี้ หรือเส้นตั้งขึ้นอย่างนี้ ใดๆก็แล้วแต่ ในมือนี้ทั้งมือซ้ายและมือขวาไม่มีสักเส้น เส้นพฤหัสนี่คืออะไรเส้นพฤหัสนี่ก็คือหมายความว่า ถ้ามีเส้นในเนินพฤหัสคือเส้นมุ่งมั่นเส้นแห่งความตั้งใจมีความทะเยอทะยานเส้น ที่จะบอกถึงความสำเร็จ แต่เนี่ยเมื่อมันไม่มีความมุ่งมั่นมันก็เลยถดถอยลงไป ทำอะไรก็ทำไปแบบว่ารับคำสั่งมาก็ทำไปแต่ขาดความกระตือรือร้น ทั้งๆที่มือนี้ เนินทุกเนินได้มาตรฐาน นะ ได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นเนินพฤหัสเนินเสาร์เนินอาทิตย์เนินพุธก็แล้วแต่ เนี่ยดูความกว้างแล้วได้มาตรฐาน ได้มาตรฐานก็จริงแต่ว่า หน้าที่การงานไม่เด่นเพราะว่าขาดตัวเส้นวาสนาจากเนินจันทร์มาอุปถัมภ์และก็เส้นวาสนาหลักที่เขามาช่วยมาเติมเนี่ย มันสั้นเกินไปแล้วก็เส้นอาทิตย์ก็สั้นเกินไป แต่ว่าคนคนนี้ก็ประสบความสำเร็จในด้านชื่อเสียงอีกทางหนึ่งเหมือนกันก็คือ ทำงานสองอย่างก็คือเป็นดีเจด้วยนะก็เลยได้เนินตัวนี้แหละเนินพวกนี้ เป็นตัวที่ทำให้คนรู้จัก มีชื่อเสียง นะมีมีมีชื่อเสียงแต่ว่าไอตัวหน้าที่การงานมันจะคนละอย่าง และคนคนนี้ก็ทำงานแล้วก็มีความรับผิดชอบสูง เพราะว่า เส้นใจยาวเข้าถึงเนินพฤหัส ไม่ทิ้งงานไม่หนีงานรับผิดชอบงานดีทุกอย่างเวลาเจ้านายโยนงานอะไรมาให้เนี่ย แกทำหมด แต่ทำไมก็มันไปถึงตำแหน่งไม่ขึ้นก็นี่แหละไอ้ตัวที่มันขาดที่ไล่ๆไปให้ฟัง และอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่มันเป็นจุดอ่อน อีกสองอย่าง ที่ทำให้ขาดความมุ่งมั่นไปก็คือ เส้นใจ กับเส้นสมอง เส้นเนี่ยมันเป็นลางๆนะ มันชัดแต่ว่ามันเป็นคล้ำๆดำๆเนี่ยหมายถึงว่าความมุ่งมั่นความ จริงจัง และเส้นมันก็แตก ลักษณะเส้นแตก เส้นไม่สดใสนะเรียกว่าเส้นไม่สดใสมันก็จะบั่นทอนไปด้วยเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งการที่เส้นไม่สดใสและเส้นมันแตกเนี่ย ปลายเส้นสมองก็เป็นลางๆด้วย จะมีปัญหาด้านความจำหลงลืมเข้ามาอีกด้วยเหมือนกัน ก็คือใจดีใจอ่อนอ่อนไหวอารมณ์ไม่เสถียร ถ้าเส้นใจที่มันแตกมากเกินไปเนี่ย นะเส้นใจที่มันแตกเนี่ยอารมณ์ไม่นิ่งสมองปลายเส้นมันไม่คมความคิดแผนการอะไรต่างๆมัน ยังถูกวางไว้ไม่ได้เป็นหลักเป็น ขั้นเป็นตอนเท่าไหร่มันเลยอ่อนคุณภาพลงไปในที่จะพาตัวเองเข้าไปสู่ความสำเร็จ นะครับมือนี้ ทั้งๆที่เนินต่างๆดี อีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นแผนการวางแผนในโคนเส้นใจเนี่ย มันไม่เกิดมันไม่มีเนี่ยมันโล่งเนี่ย มันก็เลยขาดแผนการในการวางแผนต่างๆนะครับ ตัวสำคัญตัวหนึ่ง ที่มันขาดหายไปในมือนี้ เส้นใจที่แตกหลายๆเส้นนี่ก็คือ มากเกินไปก็คืออารมณ์โลเลลังเลไม่นิ่งอารมณ์ไม่นิ่งขาดความอดทนนะครับ ไม่ว่าหญิงหรือชายก็แล้วแต่ถ้าเส้นวาสนาสั้นไม่ดี เส้นอาทิตย์สั้นไม่ยาวแล้วก็ จะไต่เต้ายังไงหรือจะเอาเต้าไต่ยังไงเนี่ย มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ดั่งใจหรอกบอกไว้ก่อนเลย จะทำอะไรต้องดูที่วาสนาของตัวเองเป็นหลักวาสนาดีไหมถ้าวาสนาดีไม่ต้องเอาอะไรมาไต่มาเต้าเลยมันสามารถพุ่งได้ขึ้นเลย แต่มือนี้ทำยังไงมันก็คงยากอยู่แล้วล่ะ นะ ไม่ว่าชายหรือหญิงก็ตามที จะวิ่งเต้นเส้นอะไรยังไงก็สุดท้ายก็ผิดหวัง นะ เนี่ย มันประสบความสำเร็จไปได้ช้าเพราะว่า ตัวสนับสนุนจากเนินเส้นหลักๆคือเส้นวาสนาเนี่ย เส้นมาอุปถัมภ์อีกไม่มีเลย นะ เส้นอาทิตย์มันก็สั้นเกินไปคุณภาพอ่อนเกินไป อย่างคือการท่าที่จะดูว่า หน้าที่ตำแหน่งการงานจะสูงไหมนี่มันจะต้องดูประกอบถึงหนึ่งเส้นวาสนาต้องยาว ยาวดี ทะลุผ่านเส้นสมอง เป็นเส้นเดียวจะดีกว่าหลายเส้น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหลายเส้นก็ต้องให้เป็นหลายเส้นแบบว่า ต่อเนื่องกันสมมติว่าเป็นแบบนี้ มีเส้นมาซ้อนมาแบบนี้ก็ยังดีก็ยังดี และเส้นอาทิตย์ก็ต้องยาว เนินอาทิตย์ก็ต้องกว้างเนินพฤหัสก็ต้องกว้าง เนินเสาก็ต้องกว้างมีเส้นหลักเส้นวาสนาตัวเข้ามาเสริมอีกอย่างเงี้ย ลักษณะแบบนี้ จะดี มีเส้นในพฤหัสด้วย ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนดีเนี่ยความสำเร็จเส้นในความสำเร็จ มุ่งมั่นมันจะต้องเกิดในเนินพฤหัสด้วย แต่มือนี้ ไม่มีนะครับ อันนี้คือเป็นแนวทาง ฝากทิ้งท้ายไว้ว่าความมุ่งมั่นอดทน จริงจังจริงใจกับสิ่ง ที่ทำ หมั่นเพียรกับสิ่งที่ทำใส่ใจกับสิ่งที่ทำคือหนทางแห่งความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ